เอาละครับวันนี้อยู่ในเกม Fairy Tail Forces Unite กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสุ่มออร่าในตำนานนะเป็นออร่าสายรุ้งนั่นเอง เป็นออร่าที่หายากมากมากเลยนะ เป็นออร่าของประเภทอาวุธนั่นเอง เดี๋ยวผมจะพาไปดูในร้านค้านะครับว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ผมซื้อมาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผมคิดว่าคลิปนี้ต้องได้อย่างน้อยหนึ่งชิ้นแน่ๆ นี่นะครับสำหรับกล่องออร่าสายรุ้งนะครับ กล่องละ สี่สิบ เพชรนะครับผมซื้อมาทั้งหมดสามร้อย ใบด้วยกันนะครับ จากที่ทุกคนได้เห็นจากปกคลิปกันแล้วนะ วันนี้ผมต้องได้อย่างน้อยหนึ่งอันแน่ๆ แน่นอนผมว่าผมต้องได้ว่ะ ถ้าไม่ได้นี่ผมก็จะ ดวงไม่ดีเกินไปมันก็ไม่ใช่เนาะ เออ ถ้าสามร้อยอันไม่ได้นี่คือแบบ เครียดนะครับ อ่ะแล้วก็มีนี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่มาใหม่ ไม่ได้ใหม่หรอก อันนี้ก็มานานแล้วแหละ พักหนึ่งละ เป็นนี่นะครับ เป็นรถฮาโลวีนนั่นเอง อันนี้คือผมยังไม่ได้สุ่ม เพราะว่าผมกดไปเนี่ย ค่อนข้างหายากเลยนะครับ ผมกดไปบ่อยๆ กดไปเยอะๆ ไม่เจอสักตัวเลย <laughs> ไม่เจอสักคันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูในกระเป๋าเลยนะครับ ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เคลียร์ของในช่องกระเป๋าก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ มีอยู่ทั้งหมด สามร้อย กับอีก สาม ชิ้นนะครับ คือแถมมานิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกดกันไปก่อนเลยนะครับ กดที่ หก อันไปก่อนนะครับ ผมจะกดไปแบบ เรียบๆง่ายๆ ถ้ามันออกมาสักอันคือแบบ พอนะครับ คลิปนี้ตัดจบเลยนะ แบบละครไทย เอาไม่ใช่นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกดกันก่อนเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะได้บ้างหรือเปล่า เพราะว่า จากที่ดูมาเนี่ยมันค่อนข้างยาก ผมเคยกดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณ เก้าสิบ อันเนี่ยแหละ แต่ไม่ออกเลยนะ มันได้ยากโคตรโคตรโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกดกันแบบรัวๆ เซตแรกหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้นะครับ ยังไม่มา โอเค เดี๋ยวมาที่เซตต่อไปกันเลยนะครับ อีก เก้าสิบเก้า อันนะครับ ปึ๊บ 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 ใจเริ่มวิวนะครับ หมดไปเซตแรกแล้วนะครับ ยังไม่ออก บอกเลยมันออกยากโคตรๆเลยเนี่ย หมดไปเยอะมากกับไอ ออร่าเนี่ยนะ ผมซื้อมาประมาณทั้งหมดนะ ที่กดมาประมาณ สี่ร้อย นะครับ ผมกดไปก่อนในแล้วประมาณ ร้อยหนึ่งเนาะ เก้าสิบ หรือร้อยหนึ่งนี่แหละ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกัน กดแต่ไม่ออกเลยนะ ออกแต่อะไรก็ไม่รู้ครับ อื้อหือ ไม่มีวี่แววว่าจะมาเลยวะ โอ้โห นี้มันจะหมดแล้วนะเนี่ย อื้อหือ ออกยากขนาดนี้ ผมไม่น่าซื้อมาเลย <laughs> โอ้ย สามร้อยอันยังไม่ออกให้สักอันเลยเหรอวะ ใจร้ายไปละ อื้อหือ หมดไปแล้วครับ สองร้อย เหลืออีก เก้าสิบเก้าอัน เออ เออ ใจคอพี่เขาจะไม่ออกให้ผมสักอันเลยเหรอ ก็อันเดียวพอ ฮัลโหล ผมถามจริงมันมีอยู่จริงไหมเนี่ย ไอออร่าอันนี้เนี่ย มันมีอยู่จริงบนโลกใบนี้หรือเปล่า โอ้โห ตอนนี้เหลือแบบห้าสิบอันแล้วนะครับทุกคน มันยังไม่ออกมาให้ผมเห็นหน้าเลย อือหือ อือหือ และคิดว่าน่าจะไม่ออกไปอีกต่อไปแล้วนะครับ เพชรกูก็หมด อะไรก็หมด ออร่าก็ไม่ออก โอ้โห ชีวิตนี่มันดีจริงๆเลย ดูดู ออกแต่ไอ้อะไรไอ้นั่นน่ะ ไอ้แปลนเวลร้อยอ่ะ อื้อหือ ฆ่าฉันให้ตาย โอ้โหมึงออกไว้กูสักอันเถอะ ไม่ออกเลยอ่ะทุกคนดูดิ เออ เออ ถ้าออกแบบอันสุดท้ายพีคมาก ปะ เอือ <sighs> ผลงานเรานะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ได้อันนี้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ราคามาชำระล้าง แล้วก็แบบเรียนอัจฉริยะ สามอันนะครับ แล้วก็ โอ้โห น้ำยานี่โคตรเยอะ เยอะมาก ไม่นับแล้วกันว่ากี่อัน แล้วก็นี่นะครับ มีสมุดเบบี้ทั่วไป แปด เล่ม แล้วก็อันนี้นะครับ มีอยู่แล้ว ตอนแรก อันนี้น่าจะได้มาประมาณ หก เล่มป่ะ ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็ได้มา สามสิบ อันเลยนะครับ กล่องสมบัตินั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนยิบย่อยนิดหน่อยนะครับ ถือว่าไม่ได้อะไรเลยกู ไอ้เหี้ย คลิปนี้โคตรเศร้าเลยอะ ออกแบบนี้ เครียดเลยวะ ไป ยอมใจสักหน่อย อื้อหือ แล้วก็เก็บนะครับ เก็บ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ เก็บไว้ขายแล้วกัน เนี่ย มันออกยากมากเลย ผมถึงว่าแบบไม่มีในร้านค้าเลยอะ โอ้โห สามร้อยอันคือแบบ คือแบบท้อมากครับ สามร้อยอันแล้วยังไม่ออกเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วจริงๆ <laughs> อย่างเศร้าเลยอะ แล้วมาสุ่มตรากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวกดไปที่อันแรกก่อนนะครับ ปึ้ม นานเอพิก ครับ อืม ขั้นสูง ขั้นสูงครับ ไม่มีสักอัน โอ้โห กูสุ่มไม่ได้ แถบอันนี้ก็ไม่ได้เลยเจียนอีก ช่วงนี้ผมต้องไปเข้าวัดทำบุญบ่อยๆแล้วนะเนี่ย โคตรจะซวยเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของปลุกพลังนะครับ ผมอยากจะมาทำให้ดูจริงๆนะครับ ส่วนตรงนี้ เพราะว่า skill มันค่อนข้างหลากหลายนะครับ แต่ skill มันค่อนข้างได้ยากนะครับ ซึ่งไอ้ skill ข้างล่างเนี่ย ไอ้ skill ที่แบบเป็นของ skill แต่ละตัวเนี่ย มันหาโคตรยาก ยากมหายากเลยครับ สุ่มไปก็ไม่ออกนะครับ สุ่ม ผมสุ่มไปประมาณ กล่องห้าสิบคูณห้าสิบแบบประมาณ สี่กล่องได้มั้งสี่ห้ากล่องอ่ะคือไอ้ skill ข้างล่างเนี่ย ไม่ออกมาสักชิ้นชิ้นส่วนหนึ่งเลยนะครับคือแบบ มันมันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> แล้วก็ส่วน skill ตรงนี้ก็ได้มาเยอะหมดแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวถ้าได้ยังไงนะครับผมจะมาทำให้ดูกันนะแต่มันได้ยากโคตรโคตรเลยครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับสามร้อยกล่องในวันนี้นะครับก็ต้องกลับไปแทะก้อนเกลือกันต่อไปนะครับทุกคนเศร้า โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนโอเคบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย